สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามาดูหมูจะเลี้ยงหมู เล้งสกอตหมูน้อยมหัศจรรย์ <laughs> นี่แฟนมีสปาด้วยมีฝักบัวปล่อยน้ำข้างในด้วยนะ อันนี้เพิ่งทำความสะอาด เลยยังไม่ได้ใส่น้ำ ตัวผู้ชื่อสกอต ตัวเมียชื่อเล้ง แฟนเอาชื่อเพื่อนเขามาตั้ง เพื่อนเขาคงภาคภูมิใจหรือว่ากัดฟันกรามแน่นไปแล้วก็ไม่รู้ <laughs> มันหมดที่จะเอามาตั้งชื่อเนาะ นี่ อันนี้หมาจะไม่ใช่หมู <laughs> อันนี้คือไมกี้ ไม่ใช่ไมค์ไทสันนะ โอ้โห
Mike,
มันซนนะไอตัวเนี้ยมันดุ
come here.
จะกัดหูเขาหรือเปล่าไม่รู้ เขาทิ้งไว้ที่ข้างถนนตอนเด็กๆ ก็กลัวมันจะตายสงสารเลยเอามาเลี้ยง
Mikey, come here.
แต่เนี้ยชอบเข้าฟาร์มดีมากเลยไม่กินไก่นะตัวเนี้ย แต่มันชอบ วิ่งเร็วไก่ตกใจ
Talk to the piggy. Where's the piggy? Scott, get inside.
นี่ หมูนี่ก็จะปล่อยออก พื้นที่กว้างๆพอดีข้างนอก
Come on, boy. Get inside. Get inside the bucket.
ยังทำกระเบื้องทำอะไรอยู่กลัวไปบาดเท้าบาดอะไร ก็เลยให้อยู่ ในนี้ก่อน
Come on.
ที่นี่นี่ที่จริงไว้อนุบาลเลี้ยงไก่
You want to take a bath?
พวกไก่งวง พวกอนุบาลลูกเป็ดลูกไก่นะ เนี่ย
Come on, boy. Get inside.
อันนี้ สามีอยากเลี้ยงหมูก็อะจัดไป แล้วก็สะอาดเหลือเกิน หมูนี่ ค่าน้ำนี่ 3,000 ค่าหมู 4,000 <laughs> จำไม่ได้เหมือนตอนขายอะตัวผู้ขายไปได้ตัวละ 7,300 กับ 8,000 เท่าไหร่นี่แหละ ประมาณนี้แหละ 8,200 กับ 7,300 หรือไงนี่แหละ
Girl.
ตัวจะย่อมๆกว่ากันหน่อย
Hi, girl.
เก็บไว้กินตัวนึงแล้วก็ขายตัวนึง โอ้โห จะบอกน่าจะเป็นการเลี้ยงครั้งแรกและครั้งสุดท้าย อุ้ยทำใจไม่ได้ เขามาเอาหมูไปใช่ไหม แล้วหมูเลี้ยงสนิทเกิน เราเริ่มสนิทกันอะแล้วเขาพอเขายันหมูเข้าไปในที่เขาเรียกอะไรอะที่หมูดักเข้าไปก่อนที่เขาจะไปฆ่า โอ้โห ไม่ไหวเลย สงสารทำใจไม่ได้เลย ดูแล้วธาตุอ่อน จริงๆอะเนาะ ถ้าเลี้ยงแล้วก็รักเหมือนหมานี่แหละ พอทำใจไม่ได้ทีนี้ก็ร้องไห้ดิ ร้องไห้ไปอีก ก็เลยบอกตัวเองว่าไม่เอาอีกแล้วเลี้ยงหมูเนี่ย หักข้าวโพดไป10 วันเหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากเลยนะ แต่ได้ตังค์มาเนี่ยยิ้มแก้มปิ พอได้ตังค่าหมูมา โอ้โห น้ำตาร่วง นี่ อันนี้กระเบื้องที่บอกเนี่ยเลยไม่กล้าให้หมูออกไปข้างนอก มันยังไม่ดี กลัวบาด สองคนเป็นเพื่อนกัน
Hey, you guys.
ปกติเขาต้องขายหมูตอนหมูกำลังแค่ 3-4 เดือนหรืออะไรนี่แหละ อันนี้หมูต้อง 8-9 เดือนแล้วอะ แต่ดีว่าเลี้ยงออร์แก นิก
What you guys doing, huh?
อันนี้คนที่เขามารับซื้อเขาบอกดี นะเนี่ยมันไม่เยอะ
I want to get a picture of you sleeping, but.
เนื้อดีเนื้อไม่เหนียว ถ้าไม่งั้นนะคงไม่ได้ราคาไม่รู้นะว่าเขาขายหมูตอนกี่เดือนกี่อะไรกันนะ เลี้ยง อันนี้ก็ถ่ายมาฝากจานี้ว่าเลี้ยงหมู ครั้งหนึ่งเคยเลี้ยงหมู แต่ดีมากเลยนะขี้หมูนะเอาไปใส่ต้นไม้ต้นอะไรโอ้โหงามงามดีมาก ไปลองทำแต่ว่าเลี้ยงมันก็เป็นกำไรอะเนาะเป็นอาชีพเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ว่าเลี้ยงแล้วเรามันใจอ่อนเอง ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขทุกคนจ้า ขอบคุณค่ะ